สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ แน่นอนว่าตามที่สัญญากันไว้ในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าจะมารีวิวอัปเดตนะคะ ผลิตภัณฑ์รักษาสิวตัวใหม่ๆนะคะที่นุ้ยใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ติดตาม YouTube นุ้ยอยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะรู้ดีนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยนุ้ยจะไม่ค่อยได้รีวิวพวก skincare หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เปลี่ยน skincare ที่ใช้เลยนะคะ ก็คือเป็นปีเป็นชาติก็ยังใช้อยู่นั่นแหละนะคะ เพราะว่านุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากนะคะ เป็นคนที่sensitive มากๆเลยก็เลยค่อนข้างซีเรียสในการเลือกใช้ skincare มากนิดนึงนะคะ เปลี่ยน skincare บ่อยไม่ได้นะคะ ลอง skincare เยอะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยนานๆทีนะคะ ถึงจะมีตัวที่นำมาใช้เพิ่มเติมสักทีหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีมาอัปเดตกันนะคะว่าตัวที่นุ้ยใช้อยู่ตอนนี้นะคะ มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะนำมา REVIEW ในคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่ 6 ตัวนะคะ แต่ก็คืออาจจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ใช้ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากทราบนะคะ ก็อาจจะกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะคะ ของนุ้ยอาจจะน่าจะเป็นคลิปแรก ๆเลยนะคะ ที่เคย REVIEW ผลิตภัณฑ์ไว้ก็คือช่วงนี้นะคะก็ยังใช้เหมือนเมื่อก่อนอยู่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เนาะทั้งหมดที่นำมา REVIEW วันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสิว แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ Diana นะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ ชื่อว่า Pre and Post นะคะ Acne Smooth Gel นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Anti Acne นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่ายาแต้มสิวมันก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่ามันสามารถทาได้ทั้งหน้าเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจากสารสกัดจากดอกดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อะโลเวล่า 99.5% นะคะ แล้วก็ zinc นะคะ เป็นส่วนผสม 3 อย่างนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ oil free ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับครีมทาหน้าสำหรับคนที่เป็นสิว เพื่อที่จะรักษาสิวอะไรเงี้ย มันสามารถแต้มสิวเป็นจุดๆก็ได้ หรือว่าสามารถทาทางหน้าเลยก็ได้นะคะ มันจะช่วยในการลดการอักเสบของสิวได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดรอยสิว แล้วก็ที่เขาบอกเนี่ยไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะสำหรับผิวแพ้ง่าย ส่วนตัวแล้วนุ้ยใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่แพ้นะคะ แล้วก็ไม่แสบไม่มีอาการแสบหรือว่าลอกใดๆทั้งสิ้นเลยสำหรับตัวนี้นะคะก็ใช้เช้าเย็นนะคะหลังล้างหน้าสามารถทาได้ทั้งหน้าเลยแต่ที่นุ้ยใช้นะคะนุ้ยใช้แต้มเฉพาะจุดบริเวณที่เป็นสิวบริเวณกว้างๆ โดยส่วนตัวนะคะ ผลการใช้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะคะ สิวเนี่ยมันยุบประมาณภายในแบบ3วัน 3 วันเนี่ยมันจะเริ่มยุบเริ่มแห้งแล้วนะคะ พอมันยุบแล้วเนี่ยมันก็จะโอเคนะคะ รอยสิวก็หายไวด้วย คือข้อดีอย่างนึงเนี่ยคือราคามันถูกมากนะคะ ราคาตัวนี้นะคะนุ้ยซื้อมาในราคา 99 บาท แล้วก็ถ้าเทียบกับผลการใช้นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ มันก็ลดการอักเสบได้ดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงหาซื้อได้ที่เซเว่นด้วย ซึมง่ายมากทาแล้วไม่มันเลย เพราะฉะนั้นคนหน้ามันอะไรเงี้ยโอเคเลยค่ะนี่หน้าตาแพ็กเกจของเขานะคะเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะ แบบนี้นี่ไอตัวหลอดมันก็จะอยู่เนี้ยประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวที่2นะคะ คือตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อ a c n o x นะคะ เป็นAcne Shot Toner Spray นะคะ เป็นโทนเนอร์ที่อยู่ในรูปแบบของสเปรย์แล้วก็สามารถฉีดได้ทั้งวันเลยนะคะ มันมีคุณสมบัติในการช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียระหว่างวันได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าวิธีการฉีดเนี่ย มันสามารถฉีดได้ทั้งวัน แล้วก็สามารถฉีดก่อนที่จะลง skincare นะคะ สมัยลองใช้แรกๆนะคะฉีดแบบใกล้หน้ามาก แล้วก็แบบเปียกฉีดให้มันเปียกไปหมดเลย ทีนี้เนี่ยผิวมันลอกนิดหน่อยอะไรเงี้ย ทีนี้พอหน้ามันลอกปุ๊บก็เลยแบบเปลี่ยนวิธีฉีดใหม่ก็คือฉีดแบบให้มันตั้งขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันโดนละออง แค่นี้พอฉีดได้ทั้งวันนะคะ แต่ว่าปกตินุ้ยฉีดแค่ก่อนที่จะลงครีมบำรุงนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จฉีดแล้วก็ทาครีม แล้วก็ระหว่างวันอาจจะฉีด1ครั้งนะคะ ทันทีที่ฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันสดชื่นขึ้น แล้วมันรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมันสะอาดขึ้น ตัวนี้ไม่แสบไม่ระคายเคือง เวลาฉีดเนี่ยไม่แพ้เหมาะนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆนะคะ แล้วก็อยากจะดูแลสิวระหว่างวันนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็โอเคนะคะพกใส่กระเป๋าไว้ได้ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะจะเป็นตัวกันแดดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Cetaphil นะคะ ตัวนี้นะคะเขาสามารถทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ มีชื่อว่า UVA UVB Defense นะคะ Very High Sun Protection มี SPF 50 บวกนะคะ UVA 28 คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรสำหรับคนที่ต้องออกแดดเป็นประจำนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ผิวไวต่อแดดมากๆ ผิวแบบอ่อนแอบอบบางมากๆนะคะ หรือว่าผิวที่เพิ่งทำทรีทเมนต์เสร็จนะคะอะไรประมาณนี้ก็โดยส่วนตัวนุ้ยแล้วเนี่ยเป็นคนที่ผิวบางมาก เสี่ยงที่จะมีโอกาสเป็นฝ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกันแดดนะก็สำคัญมากนะคะสำหรับนุ้ยเองแล้วก็สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันเป็นตัวการหนึ่งนะคะที่ทำให้สิวเนี่ยมันแย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกันแดดสำคัญนะคะ แล้วก็นุ้ยเลือกตัวนี้มาก่อนที่จะไปซื้อก็อ่าน REVIEW อะไรเงี้ยนะคะ มีหลาย ๆ คนเลยบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาหนักหน้าแล้วก็เหนียวแล้วก็ทาแล้วมันอะไรเงี้ย แต่ว่าผลปรากฏว่าคือมันไม่ได้มันแล้วก็ไม่ได้หนักหน้าขนาดที่เขาบอกมาขนาดนั้นนะคะ ใช้แค่พอประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าไม่ได้มันไม่ได้หนักมาก ถ้าเกิดเทียบกับผลการป้องกันแดดของเขานะคะ คือเขากันแดดได้ดีมาก แต่ว่าไม่ได้มันแบบหนักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ่อนโยนสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็fragrance free นะคะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะกันน้ำแล้วก็กันแดดได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการล้างหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะใช้โฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าคนที่ทากันแดดนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อไหนนะคะ ต้องใช้ cleanser เช็ดก่อนนะคะ ก่อนที่จะล้างหน้า มันจะได้ไม่ไปอุดตันเนาะ กันแดดตัวนี้มีข้อเสียหนึ่งอย่างที่นุ้ยคิดได้ก็คือมันแพงนะคะ ก็มาดูตัวที่ 4 กันดีกว่านะคะ เป็นตัวนี้นะคะของ Oxycure นะคะ Body Acne Spray เป็นสเปรย์อีกแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสเปรย์สำหรับฉีดตัวนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นสิวที่หลังนะคะ แล้วก็มันชอบมาจากตรงคอตรงนี้แล้วก็ช่วงหลังด้านบนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำสีผมบ่อยสระผมเนี่ยแล้วก็จะเงยหน้าใส่เนี่ยน้ำยาสระผม แล้วก็ไอ้พวกสีผมที่เราทำมันก็จะไหลโดนคอโดนหลังเราไปนะคะ ก็แพ้ก็สิวขึ้น แค่นั้นยังไม่พอแพ้ยาสระผมอีก ก็ผลการใช้ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เพราะว่าฉีดไปแล้วเนี่ยสิวแห้งเร็วนะคะ แต่ฉีดไปเนี่ยแสบมาก คือฉีดไปปุ๊บ คือแบบแสบแบบต้องกระโดดกระโดดกระโดดแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยฉีดตรงอื่นต่อได้ โอเคนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวที่หลังแล้วก็ถามว่าต้องทำยังไงนะคะ ก็ลองอันนี้ดูนะคะ อาจจะทนแสบนิดนึงแต่ว่าสิวแห้งเร็วอยู่ ต่อไปนะคะตัวที่ 5 ตัวนี้นะคะก็เป็นมิสะนะคะ Revitalizing Daily Booster นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ใช้มานานมากแล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้นะคะไม่ใช่ครีมที่ช่วยรักษาสิวนะคะ มันจะเป็นครีมที่ช่วยฟื้นฟูผิวหลังจากการเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลังจากที่นุ้ยเป็นสิวหายปุ๊บแล้วก็ใช้บำรุงอะไรมันก็ไม่ดีขึ้น พอมาใช้ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะคะ ผิวคือผิวมันกับรับได้ดี แล้วก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถใช้อย่างอื่นได้นะคะ ไม่แพ้ไม่แบบแหกเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เพราะนุ้ยเองเนี่ยก็ผิวแพ้ง่ายมากก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ตัวเนื้อครีมเขาคือมันโอเคมากๆ คือเนื้อครีมเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกึ่งเจลครีมนะคะ บางเบานะคะ เวลาทาไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าชุ่มชื่น เย็นผิวแบบว่าทาไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกดีมาก แต่ว่าคือสักพักเนี่ยมันจะซึมไปหมดเลย แล้วมันก็จะเบาสบายหน้ามากนะคะ ตัวนี้เนี่ยแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิวหน้านะคะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่มันแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะ ก็สำหรับคนที่สิวหายแล้วนะคะ แต่ว่าผิวแย่มากเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นฟูยังไงใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ลองตัวนี้ดูนะคะนุ้ยใช้ตัวนี้แล้วนุ้ยโอเคมาก และสำหรับสุดท้ายนะคะ เป็นแป้งนี่เห็นไหมคือมันค่อนข้างที่จะเยินมากแล้ว เพราะว่าใช้มาตลอดนะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีชื่อยี่ห้อติดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วซึ่งมันลอกออกไปหมดแล้วนะคะ เป็นยี่ห้อของ Physician Formula นะคะ ชื่อรุ่นอันนี้ว่า Mineral Wear นะคะ Mineral Face Powder Translucent Light นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งไม่ผสมรองพื้นนะคะ ที่เป็นแป้งที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามิน A แล้วก็วิตามิน E นะคะ ก็คือมีน้องหลาย ๆ คนเยอะมากถามถึงเรื่องแป้งนะคะว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยนุ้ยเคยบอกว่าไม่ควรที่จะใช้แป้งเด็กนะคะอ้าวไม่ใช่แป้งเด็กเราใช้แป้งอะไรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนุ้ยก็จะตอบไปว่าคือแป้งอะไรก็ได้ที่เป็นแป้งสำหรับทาหน้าแล้วก็ไม่ผสมรองพื้นเป็นแป้งโปร่งแสงอะไรประมาณเนี้ยที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาโชว์อีกหนึ่งยี่ห้อที่นุ้ยใช้นะคะ เป็นแป้งที่ใช้แล้วก็ไม่อุดตันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยแล้วก็อยากจะได้แป้งที่มันเนียนๆ แป้งตัวนี้นะคะทางแบรนด์นะคะเขาก็เคลมมาว่าช่วยควบคุมความมันนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันกับผิว แล้วก็สำหรับผลการใช้นะคะตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นที่เนียนมาก รู้สึกว่ามันเนียนมากเนี่ยค่อนข้างเย็นมากเลยเปิดออกมานะคะเขาก็จะเป็น กระจกนะคะแล้วก็มีแปรงนะคะแปรงประโยชน์มากเลยคืออย่างเดียวที่ไม่ชอบคือเวลาจะส่องกระจกเนี่ยมันต้องเปิดอันนี้ออกมาเวลาลืมว่ามันมีแปรงอยู่ก็แบบส่องปุ๊บแปรงร่วงเนี่ยอย่างเดียวเลยนะคะก็คือเรื่องกระจกตรงนี้แล้วก็แต่ว่าแป้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเนียน ก็หมดแล้วนะคะ6ตัวสำหรับผลิตภัณฑ์ในคลิปนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้จริงๆนะคะแล้วก็ใช้มาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้เคยรีวิวให้ดูกันนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะจะมีเรื่องอะไรมาฝากเพื่อนๆกันนะคะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
Audio Jungle.